ดาราคับคั่งพาเหรดร่วมเปิดโพส 14 ละครเด็ดครึ่งปีหลัง 2555 พร้อม 5 รายการใหม่ และการก้าวเข้าสู่ความเป็นสากลของครอบครัวข่าวในปีที่ 8 งานเปิดวิกบิ๊ก 3 ก้าวเข้าสู่ครึ่งปีหลังของปี 2555 นะคะ ช่อง 3 ก็จัดใหญ่จัดเต็ม จัดงานเปิดวิกบิ๊ก 3 เปิดโผละครเด่นรายการเด็ด พร้อมกับการก้าวเข้าสู่ปีที่ 8 ของครอบครัวข่าว 3 จะมีอะไรน่าสนใจบ้างไปติดตามชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ ซึ่งงานก็คับคั่งไปด้วยแขกและนักข่าวจากหลายแขนงที่ไปเก็บภาพรวมทั้งประเด็น จากดาราจำนวนเกินครึ่งร้อยที่พาเหรดกันออกมาให้ช้อปปิ้งข่าวกันตามชอบใจค่ะ โดยช่วงที่ทุกคนรอคอยนั่นก็คือการเปิดโผละครเด็ดหลากรสไม่ว่าจะเป็นโรแมนติก ดราม่า ลึกลับ พีเรียด หรือบู๊แอคชั่น ที่จะมาให้ชมกันตลอดครึ่งปีหลังทั้งหมด 14 เรื่อง ซึ่งก็มีตัวอย่างละครพร้อมกับนักแสดงและผู้จัดมาให้ชมเป็นการเรียกน้ำย่อยค่ะ เริ่มจากสื่อรักสัมผัสหัวใจ กี่เพ้า
จะให้ฉันบอกคุณกี่ครั้ง
มณีสวาท รากบุญ แรงปรารถนา
สุดท้ายในโลกฉันก็จะไม่แต่งงานด้วย
ดาวเรือง แรงเงา
มุตาไม่ใช่เหยี่ยวแก่
เหนือเมฆสอง ผงสะบัดลาย ปัญญาชนก้นครัว
จะบอกความจริงกับทุกคนว่าคุณเป็นใคร
และบ่วงบาป รวมทั้งละครที่จอคิว on air ในล็อตต่อไป อย่างมณีแดนสวงของบอร์ดคาสต์ที่จะลงละครเย็น รักคุณเท่าฟ้าที่มาพร้อมพระเอกซุปตาเคนธีรเดชและนางเอกแถวหน้าเซตใหญ่ของผู้จัดหน้าใหม่หน่อยบุษกร
คุณแม่จะไม่ลืมหูลืมตาแบบนี้
อย่าพูดแบบนี้นะพิม
และรักเกิดในตลาดสดโดยฝีมือผู้กำกับอ๊อฟพงษ์พัฒน์เหล่านักแสดงก็ฝากให้ช่วยติดตามกันด้วยค่ะ
ที่สุดนะคะเรื่องนี้ตั้งแต่ต้นเรื่องจนจบเรื่องแฟนตาซีมีแบบว่าเอฟเฟกต์มีแบบว่าใช้แบบว่า CG เขียนอะไรเงี้ยค่ะเยอะอะไรที่ไม่เคยทำเยอะค่ะถ่ายกับ green เยอะอย่างเช่นฉากสวรรค์เขาก็เนรมิตแบบว่าใส่ green รอบตัวเลยแล้วก็ต้องเล่นเปล่าๆตอนแรกเขาบอกแล้วว่าเป็นละครแบบสบายๆ comedy น่ารักน่ารัก
สบายๆ เป็นแฟนตาซี comedy อะไรอย่างเงี้ย
น่ารักแน่ๆเลยพอมาเจอโอ้โห
โอ้ยเฉพาะเปิด
มากันแค่2คนค่ะ มากันน้อยๆ แต่ความฮานี่เต็มค่ะ
ความฮาในละครก่อน
ความฮาในละครค่ะ
ครับผม
เพราะว่าตัวละครของเราสองคนเนี่ยจะไม่ค่อยฮาสักเท่าไหร่ แต่ที่เหลือที่ไม่ได้มา 20 กว่าชีวิตเนี่ย ทุกคนแย่งกันพูดแย่งกันฮา
มาริโอนี่คือผมเนี่ยส่วนตัวเลยนะเอาจริงๆคือชอบมากเรื่องนี้คือจะเปลี่ยน character รวมถึงสไตล์การพูดน้ำเสียง การเว้นจังหวะการพูดเขาเปลี่ยนไปเลยเหมือนเป็นคนละคนเลย
ใช่ค่ะ จะไม่เคยเห็นพี่โอในสไตล์แบบนี้เลย ถ้า
ยืนก็จะยืนประมาณนี้ยืนแล้วขาประมาณห้อยๆนิดนึงแล้วก็ปากก็จะแบบ อย่างเงี้ยเนี่ยคือจะเป็น character เขาในละคร
หนูว่าน่าจะเป็นพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์ตอนอายุสักประมาณพี่โอ
ตื่นเต้นมากค่ะนี่ตอนนี้ทุกวันก็ไปดูตัดต่อดูลงเสียงสวยหมดเลยอ่ะดูแล้วก็แบบ ชื่นใจอ่ะน้องก็เล่นกันแบบเต็มที่มากเลยอ่ะน้องเขาแบบให้ความอนุเคราะห์พี่ต้องขอขอบคุณ น้องๆทุกคนนะคะ
เราเสนอตัวอย่างต่อเนื่องเราเขาชวนเราตามมารยาทแต่เราก็จิกพี่หน่อยว่าพี่หน่อยอยากเล่นอยากเล่นอยากเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ในส่วนของครอบครัวข่าว3นะคะที่ก้าวเข้าสู่ปีที่ 8 ก็มาพร้อมแนวคิดก้าวเข้าสู่ความเป็นสากลพร้อมกับ 4 โครงการหลักค่ะ โดยมีคณะผู้บริหารและคณะทำงานมาร่วมงานพร้อมเปิดตัวกันก้าวเข้าสู่ความเป็นสากลเริ่มจากโครงการแรก Asia Connect นำโดยชิปจิตนิยมอรชุนและแคลร์เปิดความร่วมมือกับสถานีข่าวในเอเชีย 6 ประเทศ 7 สถานีซึ่งตัวแทนจาก 2 สถานีในจีนและไต้หวันบอกละครไทยได้รับความนิยมและเป็นเรื่องดีหากอนาคตจะมีการร่วมมือกันในด้านบันเทิง
I don't know the exactly name, but I have said something about the ancient time and
ค่ะ โครงการที่ 2 ครอบครัวอาเซียนภายใต้การรับผิดชอบของบัญชาชุมชัยเวชจากจอโลกเศรษฐกิจคัดนักศึกษาจากคณะต่างๆของมหาวิทยาลัยเครือข่ายทั่วประเทศไปฝึกงานจริงภาคสนามในประเทศสมาชิกประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนและโครงการที่ 3 New Young Blood นักข่าวเลือดใหม่ของครอบครัวข่าว 3 9 คนที่สื่อสารได้ดีทั้งภาษาไทยอังกฤษและภาษาที่ 3 เพื่อถูกส่งไปประจำในประเทศต่างๆในภูมิภาคอาเซียนปิดท้ายด้วย Backpack Reporter นำเทคโนโลยี 3G และดาวเทียมมาใช้ในการรายงานข่าวจากทุกสถานที่แม้ที่เข้าถึงยากโดยใช้เพียงเครื่องมือที่อยู่ในกระเป๋าพร้อมทดสอบจริงให้กฤษเจนพนิชการรายงานมาจากสถานีรถไฟใต้ดิน
ความเร็วในการวิ่ง 35 กิโลเมตรแต่ 160 กิโลเมตร
และถาปนีเอียศรีชัยรายงานจากเนิน 900 จุดใกล้เคียงที่เกิดเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกเมื่อปีที่แล้วที่แก่งกระจานค่ะ
นำทีมข่าวพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่มาถึงที่เนิน900นะคะ
สองแม่ทัพข่าวสรยุทธ์และกิติยังมาเผยว่าจะได้เห็นการรายงานข่าวที่แปลกใหม่ไปจากเดิมอย่างเป็นรูปธรรมเร็วๆนี้ในข่าวการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่กรุงลอนดอนสิงหาคมนี้และการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในปลายปีนอกจากนี้ยังมีรายการใหม่น่าสนใจอีก 5 รายการคือการ์ตูนเชลดอนหอยกู้โลกแก๊งกระจิตคิดได้ใจขวัญใจไทยแลนด์ The Voice และมองโลกแบบวิกรมรวมทั้งรายการพิเศษของรายการแจ๋วพาเที่ยวโครงการหลวงกับพิธีกรภาคสนามคนใหม่ให้คอยติดตามกันค่ะ เห็นแบบนี้แล้วนะคะนับจากนี้ไปคุณผู้ชมต้องเกาะติดหน้าจอช่อง 3 ของคุณกันเอาไว้ให้ดีๆค่ะเพราะไม่ว่าจะเป็นสาระหรือว่าความบันเทิงมีให้ชมกันอย่างเต็มอิ่มแน่นอนเรียกว่าคุ้มค่าทุกนาทีดูทีวีสีช่อง 3 ค่ะสายฝนชีช้างรายงาน